โอ้ยดูแต่การ์ตูนเพลินเลยนี่ การตัดผมเด็กก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป <laughs> นอนสระผมสบายเลยครับ <laughs> ชอบป่ะเนี่ยยิ้มยิ้มชอบชอบชอบ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Imm Anawin นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Thecutsfather นะ เป็นร้านตัดผมผู้ชายค่ะ นี่ ตอนนี้พี่อิ่มผมยาวมากๆเลย ดูสิเนี่ย ผมยาวจนมัดได้แล้วอะ แม่เลยมัดผมมาให้เป็นทรงน้ำพุเลยนะ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วเป็นทรงอะไรมารอดูกันนะ พี่อิ่มเขาชอบมาตัดผมที่ร้านนี้มากเลยนะคะ เพราะว่ามีห้องสำหรับเด็กด้วย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เข้ามาแล้วก็หยิบบัตรคิวนะคะ เดินเข้าไปกันเลยค่ะ โซนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นที่สำหรับตัดผมผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีห้องแยกนะคะสำหรับเด็กข้างในนะ ว้าว นี่ดูสิคะ เก้าอี้ตัดผมเป็นรถสปอร์ตซะด้วย วันนี้พี่อิ่มจะนั่งตัดผมคันไหนคะ อ่า เอาคันสีเหลืองนี้นะ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
เอาตรงไหน
ช่อง spiderman
spiderman
และในห้องเด็กเขาก็จะมีทีวีให้เราดูเพลินๆระหว่างตัดผมด้วยนะคะ อันนี้ถูกใจพี่อิ่มสุดๆไปเลยค่ะ นั่งนิ่งเลยนะ
โอ้ยดูแต่การ์ตูนเพลินเลยนี่โอ้โห การตัดผมเด็กก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป <laughs> นี่กันด้วยกันด้วย โหอย่างเท่ เท่สุดๆเลยอ่ะ หล่อแล้วหล่อแล้วค่ะหล่อแล้วค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปไปสระผมกัน
นี่ห้องสระผมของที่ร้านนะคะ
อ่านอนสระผมสบายเลยครับ <laughs> ชอบป่ะเนี่ยยิ้มยิ้มชอบชอบชอบ <laughs> หลับไปเลยมั้งเนี่ย
ปกติอยู่ที่บ้านไม่ค่อยยอมให้สระผมนะคะเนี่ย แต่ดูสิมาที่ร้านอะ พี่เขานวดหัวให้ด้วย นอนเพลินเลย สระผมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเซ็ตผมหล่อๆกันค่ะ
ชอบไหม นี่ยิ้มไม่หุบเลยอ่ะ ยิ้มไม่หุบเลยอ่ะ ชอบปะคะ เออ นี่มียายใส่หัวด้วยอิ่ม อุ้ยเท่อะ เท่อะโอ้ เสร็จเรียบร้อยอย่างหล่อเลย
หล่อไหม
หล่อไหมชอบใจไหมคะ
หล่อปะ
ขอบคุณพี่ก่อน พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อโซนค่ะ
ค่ะช่างโซนนะคะ ยังไงก็ตามมาตัดได้ที่ Thecutsfather นะคะ
โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอิ่มด้วยครับ
เย้ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบา
บ๊ายบาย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 
ย